เราก็จะมาเด็ดพริกไปตำใส่ผัดกะเพรานะคะ เลือกเม็ดที่แก่สุด นี่ค่ะ เอาเม็ดนี้เลย ใส่แค่2เม็ดพอแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาอีกเม็ดนึงนะคะ เดี๋ยวมาหาก่อน ว่าจะเอาเม็ดไหนอีก ข้างล่าง นี่เอาเม็ดนี้กันแล้วกัน หมดแล้วค่ะ ใบกะเพราของเรา ได้แล้วพริก2เม็ดไปผัดกะเพรากันค่ะ